วิธีการตั้งค่าสมาร์ทวอทช์ Xiaomi Mi Band 6 ด้วยโทรศัพท์ระบบ Android สวัสดีครับ ผมทองไอทีฟรีสไตล์ครับ วันนี้นะครับผมจะพามาตั้งค่าสมาร์ทวอทช์ Xiaomi Mi Band นะครับ ด้วยโทรศัพท์ Android นะครับ เปิดหนังสือคู่มือไปที่หน้าที่มี QR code ครับ ใช้นิ้วปัดหน้าจอโทรศัพท์ด้านบนลงมา แล้วเลือกที่ตัวสแกน QR code ทำการสแกน QR code แล้วเลือกแตะเข้าไปยังเว็บเพจ เลือกที่การดาวน์โหลด ทำการติดตั้งให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเปิดแอปขึ้นมาครับ แล้วเลือกแตะที่เมนูเริ่ม เลือกแตะที่ปุ่มลงทะเบียน แล้วแตะที่ปุ่มยอมรับครับ เลือกภูมิภาคประเทศไทย สำหรับของผมอยู่ที่ประเทศเกาหลีก็เลือกที่เกาหลีใต้ครับ เลือกจิ้มที่ลงชื่อเข้าใช้ ใส่รหัสประเทศตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นแตะที่ปุ่มฉันได้อ่านและยอมรับครับ ต่อมาให้แตะที่ปุ่มถัดไปครับ ทำการตั้งค่ารหัสผ่านให้เรียบร้อย แล้วกดถัดไป กรอกข้อมูลโปรไฟล์ ใส่วันเดือนปีเกิด เลือกเพศ ส่วนสูงและน้ำหนัก ต่อมาให้เลือกที่เพิ่มอุปกรณ์ แล้วเลือกรุ่นสมาร์ทวอทช์ของเรา กดยอมรับ แตะเลือกอนุญาต แล้วเลือกตกลง เลือกเปิดตำแหน่ง เสร็จแล้วกดปุ่มลูกศรกลับมาที่หน้าจอหลักของโทรศัพท์ แตะเปิดแอป Mi Fitness ขึ้นมาอีกครั้ง เลือกเพิ่มอุปกรณ์ เสร็จแล้วเลือกที่รุ่นสมาร์ทวอทช์ของเรา รอระบบเชื่อมต่อสักครู่ เสร็จแล้วกดที่ปุ่มยอมรับ เสร็จแล้วให้แตะที่เครื่องหมายถูกตรงหน้าจอสมาร์ทวอทช์ของท่าน เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการตั้งค่าสมาร์ทวอทช์เบื้องต้นแล้วครับ จากนั้นก็ตั้งค่าต่างๆ ตามที่เราชื่นชอบได้เลยครับ ส่วนการตั้งค่าเมนูภาษาไทยในสมาร์ทวอชของเราก็ให้เลื่อนหาเมนูคำว่าภาษานะครับ แล้วก็มาเลือกที่ภาษาไทยนะครับ กดเลือกที่ภาษาไทย เรียบร้อยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เรายังมีคลิปดีๆมาอัปเดตให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง เราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ